สวัสดีครับ อยู่กับผมครับช่องดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ วันนี้ก็มาย้ายรถกันมาลงตั้งแต่เช้าๆ นี่วันนี้ใช้เจ้า 200 200 รุ่น 8 นี่ก็จอดมา 3 วัน วันนี้ได้งานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับนี่ ขึ้นเจ้า JCM เราก็พอดีสวยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ได้ดีก็หัวลากต้องเอาลากไปไกลๆ แต่ถ้าแถวๆนี้ก็ใช้เจ้า JCM เรา อันนี้ลูกน้องศิษย์เอกของเสี่ยคริสเขา เจ้าทักษะสอง นี่มาช่วยย้ายมาช่วยลงก่อน เดี๋ยวก็จะไปดูดสิ่งปฏิกูลกับเสี่ยก๊อฟ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างวันนี้ เดี๋ยวเอาดูวิธีการเอารถลงของอาจารย์คริส นี่เอามาฝึกเอามาจนขับ 10 ล้อเป็นแล้วนี่ ทักษะสอง เด็กปั้นของเสี่ยคริสเขา หกล้อรถไถขับได้หมด นี่ 10 ล้อขับได้แล้วนะ ก็ค่อยพัฒนาฝีมือไป สภาพคันซีนี่สวยกิ๊กเลยนะครับนี่ เจ้า JCM เรา ช่วงล่างก็เนี่ยเป็นใหญ่นะครับ กดลง เดินหน้าไปวิทย์ <coughs> นี่ขับ 10 ล้อเป็น ไม่ใช่ธรรมดา พอจอดตรงนั้นแหละ ดับเลย ดับเลย <coughs> เดินไปโน้น โน้นน่ะ ตรง เนี่ยสภาพนะครับ ใครดูไม่ออกก็ว่ารถป้ายแดง ก็ปิกอัพนี่ก็ นี่ปิกอัพ ลงจาก 10 ล้อ ขึ้นปิกอัพต่อ เด็กปั้น เรียนไม่สูงนะครับ แต่ว่าอาศัยใจรัก นี่มาตามเสี่ยคริสเขา ย้ายมาประมาณ 1 กิโล จากบ้านมา 1 กิโล วันนี้ได้ยืดเส้นยืดสายแน่นอนครับ เจ้ายักษ์เขียว สั่งงานก่อน โอ้ โกยออกไปหน้าหนึ่งก่อน
แล้วก็โยนมาใส่ทางนี้
แล้วมาหน้าสองก็ค่อยขยับมาหาที่โล่งคืน
กองไว้อะ
กองไปแนวยาวนี่แหละ ไปหน้านี้ก่อน
อันนี้ก็กองมานี่ นี่ก็กองมานี่
เขี่ยๆ มาข้างนี้ ให้ทางนี้มันสะอาดก่อน แล้วก็กลับมาจากนู่น ตีอันนี้มาอยู่ตรง นัววิทย์ลูกเพียมารับเอ้ย ดู
เอาต้นไม้อะไรออกหมดเลย
เออ เนี่ย ติดตรงเนี้ย นี่ครับหน้างานของเราวันนี้ จะเอาตรงนี้ออก เนื้อที่อยู่ประมาณ 2 ไร่นะ 2 ไร่กว่าๆ ตอนนี้เหมาครับ 10,000 พี่น้องว่ายังไง ถูกหรือแพง เนี่ย ทำตรงนี้ให้สะอาด ให้เวลาสัก 3 ชั่วโมง อันนี้เป็นตอ เริ่มบรรเลงแล้วครับ อันนั้นก็ลูกพี่เขามารับแล้ว ไอ้ทัศะทอง ไปดูดสิ่งปฏิกูล นี่งานนะครับ มีทำกันไม่หยุด ตอนเช้าต้องรีบบริหารนะครับ ต้องวางเกมวางงานให้ มีลูกชายสองคน แล้วก็ลูกน้องอีกประมาณห้าหกคน นี่ ลุย ชุดวิ่งดินก็วิ่งอยู่นะครับ อันนี้ให้เสี่ยเทียบมาทำงานชั่วโมงก่อน กะว่าประมาณสัก3 ชั่วโมงได้ไหมตรงเนี้ย เหมา10,000นะครับ โตไม่ใหญ่ครับโตเล็กๆแต่ใช้200นี่งัด แบบสบายๆครับแต่ถ้าเอาเจ้ามักไฟมานี่ก็ งัดยากหน่อย อันนี้200ผมเคยทำแล้วครับ แม่ต้นไม้ใหญ่ๆนี่จัด200ไปเทลิ่งนี่ สบายเลยดูครับดูงัดโต โอ้โห ใช้ ตัวใหญ่มางัดสบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังไม้มันตีกระจกอ่ะ ไอ้คิด เอ้ย ต้องให้เคลี้ยงมาไกลๆก่อน ว่าเขาจะได้เผา ตอน่าจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ดูไปแล้วนะ สั่งงานใหม่เนาะ เฮ้ย เวียงไงไปไกลๆโน่นน่ะ เวลาเขาเผามันจะไม่ได้โดนต้นยางเขาเวียงไปโน่นอีก
ทางโน้นยังไม่ได้
ขุดแล้วเวียงผลักไปโน่นอีกก่อน อ๋อส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับอยู่กับ คันใหญ่นะครับวันนี้คันใหญ่เจ้ายักษ์เขียวของเรา วันนี้ก็มาลุย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่อง YouTube นะครับ รถดั้มซิ่งดินระเบิด เบิกตังมั่ว บังรู้เฮยหนู นี่เจ้าของ ฮะ ก็ตุกมาช่วงเวียนไหน ฮะ ปรับเวียพอง แต่ก็อาคริส เพิ่งมาครับ
ข้างๆ น้ำตุ๊กเด้อ ข้างๆ บอก แล้วก็เราพวกเราทำเอาไว้เด้อ
ไอ้ต้นไหนว่าไว้ก็ค่อยบอกไป ทำไปก่อน
ผมจบ
คลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม